คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับความการอธิบายของคุณหมอคนหนึ่งที่เขานำครอบครัวมาฉีดไฟเซอร์ก้นขวดโดยอ้างว่าเป็นการปกป้องพวกเขาครับ
เอ๊ะทำไมเราทำงานตรงนี้มาเราช่วยเหลือคนไข้มาเป็นหมื่นเป็นแสนคน แต่เราไม่สามารถที่จะเอาวัคซีนเหลือทิ้งอันเนี้ยที่ทิ้งไปแล้วอะมาฉีดให้กับแม่หรือพี่ของเราได้ เราไม่สามารถที่จะเอาของที่ทิ้งไปแล้วอะอะไรก็ได้มาฉีดให้กับแม่เรามาฉีดกับพี่เราเพราะทุกวันที่หมอมาทำงานที่นี่ หมอก็ต้องกลับไปนอนกับพี่กับแม่ หมอเป็นคนหนึ่งที่ยอมเสียสละตัวเองยอมเสี่ยง เพื่อที่จะช่วยทุกคนช่วยคนไข้ทุกคนอยู่ด่านหน้า แต่หมอไม่สามารถที่จะโปรเทคหรือดูแลคนในครอบครัวได้เลย นี่คือความเห็นแก่ตัวของหมอเองหมอขอโทษทุกคนนะคะ ขอโทษประชาชนทุกคนที่หมอเห็นแก่ตัวที่หมอเอาวัคซีนที่ทิ้งไปมาฉีดให้แม่ มันเป็นประเด็นที่อ่อนไหวจริงๆ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช 13 สิงหาคมนะครับ แพทย์หญิงคนนี้เขาเห็นว่ามีวัคซีนเหลืออยู่ หรือที่เรียกกันว่าวัคซีนก้นขวด เธอจึงตัดสินใจโทรตามพี่สาวมาฉีด อย่างที่เห็นในภาพวงจรปิดนะครับ และเตรียมจะให้แม่ฉีดด้วย แต่ยังไม่ทันได้ฉีดครับ มีเพื่อนร่วมงานไปแจ้งผู้อำนวยการโรงพยาบาลจึงมีคำสั่งยุติไป การที่เพื่อนร่วมงานของคุณหมอตัดสินใจแบบนี้มันก็อาจจะสะท้อนว่าเพื่อนร่วมงานไม่เห็นด้วยกับคุณหมอนะครับ แม้จะอ้างว่าเป็นการปกป้องครอบครัว แต่เชื่อครับว่าหลายคนคงจะเกิดคำถามในใจครับ ถ้าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นี้จะทำอย่างไรอะไรคือเส้นแบ่งระหว่างคำว่าส่วนตัวกับส่วนรวม ในโซเชียลมีเดียตอนนี้ก็เสียงแตกนะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าคุณหมอทำแบบนี้ทุกคนนะจะเป็นอย่างไรใครๆก็รักครอบครัวเหมือนกัน บางคนก็บอกว่าคุณหมอช่วยคนไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายนะครับ คุณหมอเนี่ยอยู่ด่านหน้า มีหมอหลายคนติดเชื้อ แล้วก็เอาเชื้อเข้าไปติดคนในครอบครัว บางคนก็คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิต บางคนบอกผิดยังไงก็ผิด ก็ต้องรับโทษไม่ใช่มายกมือไหว้ ขอโทษแล้วจบไป นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมลองคิดตามนะครับ และถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้บังคับบัญชาของคุณหมอคนนี้นะครับ จะตัดสินใจอย่างไรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ คุณไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ ท่านบอกกับ ThaiPBS ครับว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้อง แต่อยากจะให้เข้าใจว่าการฉีดวัคซีนคือการรักษาบุคลากรทางการแพทย์ให้ปลอดภัย ไม่อยากจะให้คล้ายกับการหยิกเล็บเจ็บเนื้อ แล้วต้องเสียบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงเวลานี้ โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลนพิตำเนี่ยมีแพทย์ 5 คนเท่านั้นครับ เรื่องนี้แม้แต่ผู้ทรงคุณวุฒิจากกรมควบคุมโรคก็ยังไม่สามารถจะตัดสินได้ว่านี่คือเหตุการณ์ที่ถูกหรือผิดครับ
คงไม่ได้เป็นความผิดนะครับ แต่ว่า ก็คงจะเป็นในส่วนที่ความไม่เหมาะสมนะครับเนื่องจากว่าในขณะนี้ ความต้องการวัคซีนเนี่ยก็จะมีค่อนข้างมาก นะครับ ซึ่งในลักษณะที่ในขณะนี้อาจจะมีบุคลากร บางส่วนซึ่งมีความจำเป็นอาจจะต้องการใช้นะครับ แต่ว่าอาจจะยังได้ไม่ครอบคลุมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเดิมเราจึง ไม่ได้หมายความว่าวัคซีนที่เราจัดสรรให้แต่ละหน่วยเนี่ยเป็น โควต้า ของหน่วยงานนั้นว่าจะไปฉีดใครก็ได้ นะครับนั้นในกรณีที่เป็นการฉีด นอกกลุ่มนะครับตอนนี้ก็คงจะ คิดว่าก็อยู่ที่ก็คงจะต้องให้กับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับได้ทำความเข้าใจแล้วก็ชี้แจงนะครับ
ล่าสุดคุณหมอคนนี้ไม่ลาออกแล้วนะครับแต่การสอบสวนทางวินัยต้องเดินต่อคงไม่มีคำ พูดที่จะบอกว่ามันผิดหรือมันถูกนะครับเพราะว่าถ้าไปดูตามเกณฑ์ของกรมควบคุมโรคนะครับไฟเซอร์สำหรับบุคลากรด่านหน้าเท่านั้นแล้วคุณหมอก็ห้ามฉีดวัคซีนจากก้นขวดด้วยแต่เชื่อว่าหมอหลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่สามารถจะปกป้องครอบครัวของตัวเองได้ถ้าจะแหกกฎก็ไม่ได้ก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างคุณหมอท่านนี้นี่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงโควิด -19 มันกำลังท้าทายทุกคนจริงๆให้ตัดสินใจระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องส่วนรวมครับ